ก่อนจะลอยให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วสิ่งที่ขอจะเป็นจริง
ช่างกล้าหรือเปล่า
ไม่อยากแต่งไม่อยากแต่งก็ว่าไป
แต่ไอ้กล้ามันก็ซื่อสัตย์กับลูกเสมอมา ไม่มีทางที่มันจะคิดเป็นอื่นกับน้องทับทิมแบบนั้นหรอกครับ
ขอให้ท่านขุนเชื่อใจ ว่ากระผม ไม่มีทางคิดกำเริบเสิบสานเช่นนั้นเป็นอันเด็ดขาดขอรับ
กำเริบเสิบสาน
กระผมไม่ได้สลักสำคัญอะไรกับท่านขุนขนาดนั้นหรอกขอรับ
จะไม่สำคัญได้อย่างไร เองคอยส่งเสริมข้าเรื่องน้องทับทิมมาตลอด
เครียดแล้วบัดนี้ศูนย์แล้วบัดนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้เรากลับมาตากผ้ากันนะครับ ซักผ้าซักแพรกันนิดหน่อยนะครับเมื่อนี้
เดี๋ยววัดตัวคุณทับทิมเสร็จดิฉันจะวัดตัวให้ท่านขุนนะเจ้าค่ะ
ตากผ้าไปพร้อมแล้วก็ เบิ่งซีรีส์ไปนำนะครับมื้อนี้เนาะ
ไม่ต้องมายุ่งหนูไม่ต้องมายุ่ง
วันนี้พอแค่นี้ ไอ้กล้า
มีสิมีคนมา
กลับเรือน
เห็นไหลเฮาบ่นี่
โทรก็เอ็ด คอนเทนต์เอ็ดงานบ้าน
เพิ่นแนะนำเด้เพิ่น ครีเอเตอร์แนะนำว่าต้องออกหน้ากล้องเด้ นะครับมื้อนี้เฮาก็มาตากผ้า
ท่านขุนมีกิจอะไรแถวนี้หรือขอรับ
ตากผ้าแล้วแล้ว มาคุยทักทายกันครับพี่น้อง
ไปเอาไปตากแดดมันเป็นบ้านไป
ทักทายพูดคุยกันเด้อครับมีใครเห็นบ่น้อนี่ไลฟ์สดนี่น้อ มาเด้อมาเด้อมาคุยกันเด้อ
ไอ้คนโกหก
นั่งถ่าจนหัวล้านมันแล้วนี่
เรื่องอะไรหรือขอรับ
ข้าเห็นน้องทับทิมยังเก็บไอ้เรื่องสับปะรังเคของเองไว้ น่ารัก น้องทับทิมถึงเฉยชากับงานแต่งนะ
หนูบ่ได้มา
ที่แท้เป็นด้วยมีใจให้เอง ไม่ใช่ข้า
อืมมีคนเข้ามาแล้ว สวัสดีครับ
เองมีดีกว่าข้าตรงไหน
พี่น้อง ทักทายกันได้เด้อครับเด้อ
คุณทับทิม
ผู้ใดน้อนี่เนาะ
ไม่มีทางเห็นกระผมดีกว่าท่านขุนหรอกขอรับ
สวัสดีวันหยุดครับผม
เพียงแค่เมตตาสงสาร
ไปใส่กันน้อมื้อนี้วันหยุดพักผ่อน
เห็นกระผมเป็นทาสต้อยต่ำแต่เท่านั้น
ซักผ้าซักแพรกันแม่นบ่ นี่ห้องกับซักผ้า เบิ่งซีรีส์นะครับเด้อมื้อนี้ ซีรีส์ซีรีส์เรื่องหยังก่อน
นางทาสผม
นางทาสผมทองนะครับ
เองมาสู้กับข้าอย่างลูกผู้ชาย
เอา
ทักทาย เว้าจาภาษาครีเอเตอร์กันเด้อครับมื้อนี้
หากข้าแพ้ จะยกเลิกงานแต่งงานกับน้อง
ผู้ใดน้อนี่เบิ่งอยู่ผู้หนึ่งนี่ มันเบิ่งไลฟ์บ่ได้เด้ ตอนนี้เราใช้ แอปพลิเคชัน Prism Live นะครับ
หยิบดาบขึ้นมา
ไลฟ์สดผ่านสองแพลตฟอร์มเลยนะครับ
กูบอกให้มึงหยิบดาบขึ้นมาเลย
มีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวเอาผ้าไปตากแดดกันนะครับ
มึงเก็บมือเก็บไม้ทำไม
ผมหน้าเลย
สู้สิวะ
ตากแดดเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ตากแดด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงสู้สิวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แดดดีครับวันนี้แดดดี แดดดีมากเหมาะกับการตากผ้าซักผ้ามากเลยนะครับ
แม้น้องทับทิมยอมแต่งงานกับข้า หากมีใจให้เอง
เดี๋ยวเรา
ข้าเป็นถึงขุนโก้ลาน
ไลฟ์สดสัก สิบนาทีนะ
กลับมาแพ้ข้า
พบปะพูดคุยกันได้นะครับเด้อ วันนี้ก็
น่าเวทนาจริงๆ
เป็นวันพักผ่อนของเรานะครับ
ไอ้ก้า
หยุดงาน ก่อสร้างกันนิดนึงนะครับ
นับแต่นี้
ที่จริงวันนี้เราก็มีนัดกับช่าง
เองไม่ต้องมารับใช้ข้าอีก
ที่บ้านปู่นะครับแต่ว่าวันนี้ขอผัดไปก่อน ขอพักผ่อนสักวันหนึ่งนะครับ
อีกแล้ว
จะสร้าง สร้างบ้านทุกวันก็ไม่ได้นะครับเราต้องพักบ้างนะครับ
ก็เอ็ดจะเป็น ปูกระเบื้องกับบ่เป็น
อ๋อเราปูกระเบื้องเป็นนะ
มันสิล้านหลอด
ปูกระเบื้องก็ได้อยู่
แล้วเหรอ
ปูกระเบื้องก็ปูแบบขุยหนูนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทาง ช่องแดงของเราก็มีเพื่อนๆมาทักทายกันประจำนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับวันนี้มาทักทายกันสักสิบนาทีแล้วกัน
เมื่อวันสองวันนี้เพราะเห็นใครไม่ชอบมาพากลขึ้นมาบนเรือนข้าบ้างหรือ
เดี๋ยวว่าจะ
ข้าเริ่มเห็นคำเฟืองไม่
กดให้นะ เอาไปได้กด
ตอนนี้ก็อัปเดตบ้านเรานะครับล่าสุดนี้ก็
นี่ก็
ขึ้นอยู่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ <laughs> สามารถขึ้นมานอนได้แล้วก็ อยู่ได้แล้วนะครับ
นายไปโดนอะไรมา
อืม เป็นบ้านที่เรา
ฉันถามว่าไปโดนอะไรมา
ถ้าพูดถึงแต่ก่อนนะ ถ้าพูดถึงแต่ก่อนเราก็
ตัวเธอเหรอ
ก่ออิฐอยู่ด้านนี้นะครับ
ท่านขุนรู้แล้ว
ภายในนี้จะเป็นอิฐ
ว่าข้ารู้สึกอย่างไร
อิฐมอนแดงนะเพื่อนๆแน่นหนาดีมากเลย
เขาก็เลยทำกับนายขนาดนี้เลยเนี่ยนะ
สมควรแล้วล่ะ
นะครับ
สมควรกับผีอะดิ
ความสูงประมาณสามเมตรเราก่ออิฐมอนแดงทั้งหมดเลยนะครับ
ฉันรู้แล้วว่า ฉันเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้
เดี๋ยวเราจะเอาภาพ before after มาให้ดูแล้วกันนะครับวันหลัง
อะไรของเอง
คือเดิมทีวันนี้
เราเก็บภาพระหว่างตอนที่ก่อสร้างไว้ทุกช็อตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกัน
ช่างวอต้องถึงความตาย แต่ฉันช่วยเขาไว้ ประวัติศาสตร์ก็เลยเปลี่ยน ถึงมันจะมีบันทึกว่าคุณทัพทิมเนี่ยต้องมรณะ
มุมนั้นทำอะไรบ้างมุมนี้ทำอะไรบ้างจะได้เป็นความประทับใจ
แต่ฉันเชื่อว่าถ้านายร่วมมือกับ ฉันจะช่วยให้นายได้แต่งงานกับคุณทัพทิมได้แน่นอน
ได้ละ
เลิกยุยงให้ข้าทรยศท่านขุนเสียที
นายนั่นแหละหยุด รู้ไหม
มีสาระอะไรความรู้อะไรแบ่งปันเพื่อนๆบ้าง
ว่าคุณทัพทิมเขาร้องไห้ทุกวัน ที่ต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับคุณเอกทั้งที่เขายังรักอยู่กับนายอ่ะ
อืม บันเทิงอย่างเดียว
ข้าไม่รู้หรอกนะ
ก็ที่เพิ่มมาหลังจากทำหน้าต่างเราก็มีมูลี่นะครับ
ว่ายุคที่เองมา วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
มูลี่ตัวนี้ถือว่า
แต่ที่นี่ ทาสไม่มีวันรักกับนายได้ ถ้าเข้าใจแล้วก็เลิกสร้างความวุ่นวายเสียทีของวิเศษเองใช้ได้แล้วไม่ใช่หรือ
เป็นมูลี่ ใบ
ก็กลับไปเสีย
พลาสติกนะครับง่ายๆแต่ก็โอเคอยู่ใช้ได้เลย
นี่
ประตูเราก็เป็นประตูเลื่อนนะครับเป็นราง
ถูกส่งมาเพื่อช่วยนาย
เป็นรางบนนะ เป็นรางลอยรางบนนะครับ
ถ้านายไม่สมหวังอ่ะ ฉันก็กลับบ้านไม่ได้
มีเป็นฟักเป็นฟักด้วย
นี่มันเงื่อนไข
เงื่อนไขอะไรฉันไม่รู้ทั้งนั้นแหละ แต่ถ้านายอยากให้ฉันไปนะ
ก็มันแสบตา
นายก็ทำตัวเองให้สมกับเป็นคุณทัพทิมซะสิ
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนก็จะ
ฉันจะได้กลายเป็นถูกอกตามนายอย่างที่นายต้องการไง
ห้องเราไม่มีแอร์เนาะ บ้านเรายังไม่ติดแอร์นะ
เป้า มันแสบตา
แสบตามากเลยดูข้างนอกบ้าน
จะที่ออกไปก็ออกไปผู้เดียวเนาะปิดประตูปิดอันให้เรา
เราไม่ออกนะครับเรา ปิดผ้าม่านก่อน ร้อนมากอากาศร้อนประมาณ สามสิบองศาแล้ววันนี้นะร้อนขนาดนี้ รีโมทเราสามารถกดตรงกลางนี้เลย รีโมท สามารถกดข้ามได้เลย
บา
เอา ไม่ใช่เรากดเร็วกดตรงนี้เลย นางทาสหัวทองนะครับเพื่อนๆเคยดูไหม เป็นซีรีส์ป่ะ
อืม
ลูกมีเรื่องร้อนใจอยากจะหารือ
โอเค เรามาทักทายกัน
เราออกกันแต่เดี๋ยวนี้เลยเถิดขอรับ
สักนิดนึงนะครับไม่มาก
ใจร้อนจริงๆลูกพ่อ เหมือนแม่เฟืองเลย
มาทักทายพอให้เพื่อนๆทาง
เอาลูกเอก
ผู้ติดตามได้
มีเรื่องใดที่ต้องเร่งรีบหรือ
หายคิดถึง เมื่อก่อนก็งานช่างก็จะมีเพื่อนๆนะครับ
ลูกอยากจะเร่งงานแต่งให้เร็วขึ้นหรือครับ
คอยเข้ามาให้กำลังใจกันอยู่พอสมควรเนาะ ก็ช่วงนี้ก็พักๆนะครับไม่มี
เอ็งกล้า
บ้านเสร็จแล้ว
เอ็งจะไปไหนก็ไป
เอาไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมี
ข้าไม่อยากเห็นหน้าเอง
แล้วใครจะตามรับใช้ท่านขุนต่อ
งานรอบบ้านนะยังไม่เสร็จนะ
เรื่องนั้นเองไม่ต้องเป็น
มีงานเก็บรายละเอียดนอกบ้านอยู่
ต่อไปนี้ข้าจะให้มารับใช้ข้าแทนเอง
ที่เป็น นี่นะครับยังเหลือด้านข้าง ก็จะเป็นเท พื้นรอบบ้านนะครับด้านข้างนี้ฝั่งนู้นทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้ ก็จะ ทำช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงกลางวันมันอากาศร้อนมาก ก็จะเทปูนนะครับเทพื้นซีเมนต์รอบบ้าน นะครับ
ดี
โอเค
ผมจะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
นี่อาจเป็นพระเอกจะ ท่านขุนจึงใช้ให้ข้า
เดี๋ยววันหลังจะเอาเก็บภาพ
พาไปเรือนของพระเอี่ยวแทน
เก่าๆมา
พี่รีบไปเถิด
แบ่งทำเป็นคลิปไว้ดูเป็นภาพความทรงจำแล้วกัน
คุณหลวงกับคุณเฟืองรอพี่ ข้าไปก่อนนะจ๊ะลิ้นจี่
เราก็มีบ้านเราเล็กนะครับ เราก็ทำหิ้งพระไว้ตรงนี้
ไปกันหมดเรือนเลยหรือ
ด้านหน้าบ้านนะ
สงสัยจะไปวิ่งงานแต่งให้เร็วขึ้นกระมัง
ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับ <laughs> ทำตาขึงใส่เลย โอเคครับ
เลื่อนงานแต่งให้เร็วขึ้นอย่างนั้น
สำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน
ขอรับ
ความจริงก็เกรงใจคุณพระอยู่ที่มาเร่งรัดกันแบบนี้
คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สักสิบนาทีแบบซ้อมๆนะครับซ้อม
แต่ทั้งหมดก็เป็นความประสงค์ของพลเอกเขาแหละขอรับ
พูดหน้ากล้องนิดนึงนะครับ ซ้อมพูดหน้ากล้องนิดนึง
พระครูที่วัดท่านเมตตา
ให้ดูหน้าผากนะครับ
ดูฤกษ์พาพิธีให้ไว้เจ็ดวันนะเหมาะ
หน้าผากเราก็จะ อลังการนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา ชมไลฟ์นะครับ แล้วก็
ถึงงานแต่ง
ให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
มันมีธุระสำคัญมากมาย
จะให้แชร์อะไรไม่มีสาระอะไรเลย ไม่เป็นไรครับ
ที่ต้องจัดต้องเตรียม
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีนะครับ
ฉันเกรงว่าเจ็ดวันมันจะกระทันหันเกินไปไหม
ไว้เจอกันใหม่ครับ ได้สิบนาที
ไม่เลยค่ะคุณพระ